Ultraman Fighting Evolution Rebirth。
อุลตร้าแมนโหมด เราจะเริ่มไล่ทีละ
新たなる侵略。
episode กันเลย อันนี้มันเล่นเฉยๆ อันนี้เคยเล่นไปแล้ว 2-3 รอบ ตัววงกลมอะไร หลายคนบอกว่ายากกันนักกันหนา จำชื่อไม่ได้
何、巨大な富士山。
ชื่อบอลเหรอ
四次元怪獣ブルトンか。いやいや、
เอา
ブルトンは昔ウルトラマンが倒したはずだ。
แล้ว อุลตร้าแมน
四次元怪獣には常識が。
มาฆ่าแม่งเลย อุลตร้าแมน เป็น CG ที่ค่อนข้างสวย เวลีกูด เฮ้ย แป๊บนึง โอ้โหอยู่ดีมันก็มาโดยไม่เริ่มเลย โอ้ย อุ้ย มา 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 เบาต้นเหรอ มา มาแล้ว ได้ โอ้โหแรกเลย
いかん。それは。
โอ้ frame rate ตกเลย เดี๋ยวรอให้ frame กลับมาก่อน เดี๋ยวรอให้ frame rate กลับก่อน โอ้โห frame rate อยู่ที่33 speed อยู่ที่55 58โอ้ frame rate น่าจะคืนไม่ได้ไหม มา โอ้ยแหลกนะ เออหายสักที
なるほど、投げ技か。
โอ้ยกระตุกเลย
あまりに強烈な衝撃にブルトンめ、たまらず空間湾曲を引っ込めたな。
โอ้โหนี่โหลด emulator มา จมดินอีกแล้ว เอาเฮ้ยอันนี้ไม่จมดิน มันเอาจริงแล้วสินะ มา มา ทุ่มสักที เฮ้ย โอ้โห มาเหวี่ยงสักที มาสเปเซียม สุดท้ายตึกก็พังอยู่ดี อะไร mission 6 complete คืออันนี้ผมมาเล่นเก็บ point นะ เพราะว่าด่านนี้ผมเคยเล่นแล้วมันจะเลยมีขึ้น point ให้เก็บ บอลตันหายไปแล้ว บอลตันบอลตัน บอลตันบอลตันชื่อคล้ายๆกันนะ
それについては詳しく調査する必要があるかもしれんな。何か良くないことが起きる前兆でなければいいのだが。
โอเค โอเคเกรดดี ดีมากพ่อหนุ่มเอ้ย